สวัสดีค่ะ ช่องยายแก้วพาม่วนเนาะ มื้อนี้ออกมาซื้อกระดุงไว้ว่าซั่นเถาะ ออกมาตลาด ก็เลยซื้อกระดุง ซื้อแนว แนวตักใบไผ่นำ ตักใบไผ่ออกจากอันสระอะนะ ใบไผ่มันหล่น ก็เลยซื้ออันอุปกรณ์นำนี่ ใบไผ่มาสองอัน อันนึงไปตักปลานำ กระดุงนำสองอันนะ มานำทางก็มีคนฝาก เลยสิซื้อผ้ามาใช้กันนะ มาตลาดพรเจริญนะคะ โอ้คือมีหลายอันแท้เนาะ กระดุงขาย โอ้ อันนี้ แนวดักกุ้งบ่เนาะตัวนี้เนาะ คือได้การแท้ คือดักปลา อ๋อ มีทุกอย่าง หาเลาะผาก่อน อืม สองร้อยตัวนี้ เป็นตาคมอยู่นะ เป็นตาทนอยู่เนาะ มันหนัก แล้วเบิ่ง เบิ่งอันนี้กันนะ อืม
คือน้อยบ่คือพอดีบ่ได้จำ
เลือก พาไปใส่ก่อน อยากได้ฟันอีหยังก็คือจังยากแท้ ยืม
กาอิหยังล่ะ
เพิ่น รุ่นเดียวกันบ่ล่ะ รุ่นเดียวกันอยู่เนาะ
ก็บ่หนักดอก
สิบ่กระทุ่มบ่ฮึ <laughs> เจ้าซื้อบักจกบ่ <laughs>
จังมาเบิ่ง <laughs> อันกาอิหยังล่ะมันดี
จักแล้ว
สิ สิไปก้นอันอันปลูกยางนะ
อ๋อ
ให้เขาก้นสิจ้างเขาไปปลูกยางเจ้าของบ่มีบักจกแล้วสิเอาไปให้เขาก้นบ้านนี้ดินมันเป็นดินนาโละนา
อืม ก็ อ๋อ
ยกร่องแล้วหั่นน่ะก็คือไปให้เขาก้น
ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ
จ้ะก็สิก้นง่ายๆอยู่หั่นล่ะ
ถ่ายลง YouTube ช่องยายแก้วพาม่วน <laughs> ม่วนพร้อม
อ๋อ
อันไปหยังก็ม่วน
ซองแม่แก้วพาม่วนแม่แก้วอยู่ไสล่ะ
จ้ายายแก้วพาม่วน
แม่แก้วอยู่บ้านใด
บ้านนาคำจ้ะ นาคำนางงามเรานี่แหม มัน แต่กี้สิให้มันทนคักๆนั่นข้อยเว้าซื่อๆ โอ๊ย
เออ
ถือว่าโฆษณาเนาะ ตาตา มันมีตาบ่
อันนี้จะเป็นกายะกาปลาหมอ
ได้กา เออ แต่ว่าเพิ่นก็ดีคือกันเนาะมื้อนี้ก็ได้ คุมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดมาใหม่ดีเบิดนั่นล่ะ
ปลาหมอบ่ อืม
แต่ว่าข้อย
ปลาสลิด ปลาหมอ <laughs> ปลาสลิด
เลือก อยู่อยู่ที่คนผลิตเนาะ
อันนี้คือบ่มีกา บ่มีการสิบ่ดีก็บ่
เออ
<laughs> กาหยังก็ลูก
แต่ว่าแบบแบบ อั่น
กาหยังก็แม่
ด้าม ด้ามเหล็กหั้นลูกข้อยเอาไปขุดสามบาทง่อยเบิด
เออ
อั่น เบี้ยวเบิด อย่าไปเอา <laughs> เอาดวงสีหนาๆแหน่ ข้อยก็เอาเบิ่งพร้าดวงนี่ล่ะ แก้วน้ำม้าดวงใหญ่ เอาเบิ่งเลือกเลือกแม่เอ้ย <laughs> คุณน้าเอ้ย เอานี่เด้อพ่อค้าเอ้ย เอาดวงนี่ล่ะ สองร้อยว่าซั่น เอาโลดล่ะ เวลาไปใช้มันใช้ยาก ก็อยากฟันไม้เดะก็บ่มีจั่งซี้นะ สองร้อย
เอาน้ำแม่ร้อยแปดสิบ แถม
อ๋อ
ถุงท้ายน้ำ
จ้าจ้ะ โอ้ย มาอุดหนุนแต่หม้องเดียวมื้อนี้ <laughs> อันเด้อได้หลายอัน
ครับ
ขอบคุณค่ะ ถุงพายพร้อม ป๊าด แม่ใหญ่ได้ถุง นั่น เพิ่นแถมถุงพายนำพ่อค้าเพิ่นก็ดีดี เอาอันนี้ใส่ถุงก่อน โอ้ย บ่หลมบาดนี้ เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้เนาะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปเลยลูก ไปเลย บ่ได้ถือได้ซา สะดุ้งสองอัน อันนี้หิ้วเอาตั่วเนาะ ฮ่มข้อยก็เอา <laughs> พะรุงพะรังบัดนี้
สองร้อยแปดสิบครับ
ด้ามไม้ล่ะมันดี แต่ว่าข้อยสิเอาหยังแหน่ เกี่ยวบ่เนาะ บ่ทันฮอดยามอันนั้น
เอาเดี๋ยวเอาเงินมาลูก
รถข้อยก็จักไปฮอดไส
เขียวคือคนเดียว เขียวมีเงินเลี้ยง
หนักอยู่บ่ล่ะล่ะ
หนักอยู่แม่
หนักบ่
หนักคักอยู่
โอ้
เอาลูกเอาแบกเอา
เอาแบกแบก
ไปไว้เอายายเอาเงินไปจ่ายก่อน
<laughs> ดวงเท่าใดหั้น
เพิ่นอันนั้นติดไว้สามร้อยแม่แต่เพิ่นลดให้สองร้อยแปดสิบ
อ๋อจ้ะ คุณยายก็ได้ พะรุงพะรังได้ถุงพร้อมเรียบร้อย
เออ เพิ่นลดให้สองร้อยแปดสิบ
มาเอาอุปกรณ์ไปเฮ็ด
มาก็ได้แบกนี่ละกลับเมื่อ
เกษตร
ฝนตกมาหมู่เขาปลูกกันเจ้าของยังบ่ได้ปลูกอยู่
โอ้ อันนี้ยังทันลงคือกันเด้
อือ โละหน้า
ปลูกใหม่อีก
โละหน้าจิบเอายางมาไว้หันเก้าร้อย
จ้า
แล้วสิไปจ้างหมู่
โอ้ โอ๊ย พ่อตู้ไปเอาสองร้อยมื้อน่ะหั้นบ่ทันได้ปลูกคือกัน เอามาเสริมหั้นล่ะ โอ้ย ของ หลวงหลาย อ่า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแก้วพาม่วนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ